อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่จ้า วันนี้เป็นวันที่สี่มกราคมหกเจ็ดนะคะ เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีค่ะ รอรับคุณแลมโบ้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าคุณแลมโบ้เข้างานกะกลางคืนค่ะ จ้าบรรยากาศตอนนี้คืออากาศติดลบห้านะคะ ด้านนอกนะคะ แต่ว่าในบ้านอุณหภูมิอยู่ที่สิบห้าองศาจ้ะ ไปเปิดไฟหน้าบ้านไว้รอต้อนรับคุณแลมโบ้ค่ะ โอ้โห แบบนี้เลยนะคะ นี่ระเบียงด้านนอกค่ะ หิมะตกสาดมาถึงประตูด้านในเลยค่ะ ระเบียงหรือว่าอันโทนนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีละอองเป็นเกล็ดเล็กๆอยู่นะคะ ทางตรงนี้ไม่มีทางเดินไปโรงเก็บฟืนเลยค่ะ หรือว่าโรงรถนะคะ ก็จะต้องเก็บกวาด <laughs> จะต้องไถหิมะแล้วค่ะค่ะเดี๋ยวรอรับคุณแลมโบ้ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนรองเท้าที่ใส่ออกนอกบ้านนะคะ ตอนนี้สวมรองเท้าในบ้านอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะออกมากวาดหิมะออกสักนิดนึง คุณแลมโบ้เดินจะได้สะดวกจ้ะเครื่องปรับอากาศมันดังจากตรงนี้นะคะ บันได เมื่อกี้ลงไปแบบว่าไถไม่ไหว เพราะว่าไม่ได้เอารองเท้าที่เอ่อกันลื่น เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกวาดตรงนี้ออกให้คุณแลมโบ้นะคะ แกจะเอารถมาจอดตรงนี้จะได้เดินเข้าบ้านสะดวกถือว่าออกมาสูดอากาศด้านนอกด้วยจ้ะ นี่ละอองละอองหิมะยังมาปิวๆอยู่จ้ะ โอ้ย นี่คือเวลาเจ็ดโมงสิบนาทีแล้วสิบห้านาทีแล้วจ้ะ เฮ้ย สูงขนาดนี้เลยพี่น้องจ๋า ไถก็ได้ไม่ไถก็ได้ค่ะแต่ว่าอำนวยความสะดวกให้คน ทำงานทั้งคืนหน่อยค่ะ เหนื่อยจากงานแล้วยังจะต้อง <laughs> มาเหนื่อยกับการไถหิมะตรงนี้อีกเนาะ นี่หิมะ สูงน่าจะฟุตอะเป็นฟุตนะ ครึ่งล้อกระปุกลุกเลยนะคะ จะได้มีคลิปมาฝากพี่น้องกันจ้ะ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปเอาไว้ อุ้ยละอองละอองหิมะจ้ะตรงถนนเดี๋ยวก็มีรถทางคอมมูนหรือว่ารัฐบาลเข้ามาเกตให้นะคะ เขาก็มา มาเกตทางเกตหิมะออกเอาเกลือมาโรยเอา หินเล็กๆลูกลังอะมาโรยให้กันกันลื่นกันรถกันคนลื่นนะคะแต่ว่าในเขตบริเวณ ที่ส่วนตัวที่ในบ้านแบบนี้เราต้องทำเองนะคะ ยังไม่มีแสง ไฟมาเลยแสดงว่า คุณแลมโบ้ขับรถลำบากมากจ้ะ มาแล้ว เปียกอีก God morgon älskling. อ๋อ คุณเลมโบ้บอกทำอะไรทะลึ่งแล้ว โดนบ่นว่าทะลึ่งแล้วก็เลน หืม จ้า
Kan du skotta vid soptunnan?
โอเค
Så de kan dra ut lite skotta.
อ๋อ
Tack. Mm, det är kallt.
Ja.
Skott
Det är så nära.
Ja, ta så de kan ta bort framför.
โอเค
Ja, precis.
โอเค
För där ligger så jätteväl.
ยะยะ
Annars de inte tömmer.
แกบอกว่าไปกวาดหิมะออกตรงข้างถังขยะ เราใช้ถังขยะร่วมกันกับคุณคิตเตอร์นะคะ กวาดกวาดออกนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวรถเก็บขยะมาลำบาก <laughs> แกบอกว่าเมื่อวานนี้ผมไถไว้ตรงทางเข้าโรงรถ ตอนนี้เต็มอีกแล้ว ให้แกเข้าไปในบ้านแล้วจ้ะ ให้ไปวอร์มร่างกายให้อบอุ่น เดี๋ยวหอมจะพาไป skotta snö i nära soptunna นะคะ ก็คือไปไถหิมะออกจากข้างๆถังขยะจ้ะ จ้ะก็ก็บังเอิญว่ามีคอมเมนต์ถามเข้ามานะคะ เมื่อสัก สามสามสี่คลิปที่ผ่านมานะคะว่า เอ่อเราทิ้งขยะเปียกกันยังไงนะคะ ขยะเปียกส่วนมากก็จะเก็บไว้ ทำปุ๋ยในปีต่อไปนะ เราจะมีถังสำรองอยู่ ด้านบนป่ากระเทียม ของเราจะแต่ว่าขยะแห้งหรือขวดเป็นเศษแก้วอะไรกระดาษอะไรที่เรา ทิ้งเราจะไปทิ้งตรงที่ ที่เดียวกับคุณคิตเตอร์นะเราใช้ถังขยะร่วมกันเดี๋ยวพาพี่น้องไป ไถหิมะแล้วก็เดี๋ยวได้แนะนำให้กับ เอฟ ซี ที่ถามมาด้วยจ้ะ ว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะพี่น้องค่ะไม่มีแสงสว่างนะคะ บางวันก็คือจะอยู่ในระดับเนี้ยค่ะ บ้านคุณคิตเตอร์ปิดไฟเงียบนะคะที่มีแสงไฟนั่นก็คือบ้านของคนที่ย้ายมาจากอเมริกา บ้านคุณคิตเตอร์นี่น่าจะไปทำงานกะเช้าจ้ะ โอ้ยพี่น้องนี่ขนาดนี้เลยจ้ะ นี่ตรงนี้ถังขยะนะคะก็ยังเป็นที่ของคุณเลมโบ้นะคะที่ของคุณเลมโบ้ไปตรงข้างๆบ้านคุณคิตเตอร์ล่ะค่ะ ค่ะนี่นะคะถังขยะจ้ะ โอ้มืดอันนี้ก็ปิดไว้ก่อน นี่จ้ะ มืดเนาะอากาศมืดเนี่ยไถแค่นี้แหละค่ะไถตรงที่ รถพอที่จะยกง่ายๆตรงนี้จ้ะ ตรงที่มองเห็นดินดำๆนั่นนะ มองไม่เห็นเลยเนาะ <laughs> จะเป็นช่องว่าง เข้าไปตรงถังขยะเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเข้าบ้านกันจ้ะ นี่จ้าบ้านของเราก็ยังมีแสงไฟระยิบระยับนะคะมองแล้วอบอุ่นจ้ะจากหิมะหนาวๆ มองเข้ามาในบ้านแล้วมันดูอบอุ่นจ้ะ นี่อย่างน้อยก็ได้มีช่องว่างเล็กๆให้รถพี่โบเขาเข้าไปจอดได้สบายจ้ะ คำแรกที่เขาบอกว่าคำแรกที่เขาทักทายบอกว่า <laughs> วอเยดูคุณทำอะไรทะลึ่งแล้วก็คือเขาก็ล้อเล่นนะนะคะ ใจลึกๆแล้วอ่ะเขาก็ต้องมีความสุข เขาทำงานทั้งคืนค่ะกลับมาโดยไม่ต้องเดิน ย่ำหิมะเข้าไปถึงหัวบันไดค่ะ นี่แหละเห็นไหมคะ ได้งานได้ใจได้คลิปมาฝากพี่น้องกันละจ้า อืม อากาศดูแจ่มขึ้นนะคะ ฟ้าเริ่มมีแสงสว่างขึ้นค่ะ จ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็ได้คลิปมาฝากพี่น้องกันแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามมาไถหิมะออกจากทางให้กับคุณลัมโบ้ไปพร้อมๆกันจ้า ก็ได้ออกกำลังกายเนาะค่ะ สุขทุกข์อยู่ที่ใจจ้ะพี่น้อง ถ้ามองว่ามันทุกข์มันก็ทุกข์มันเหนื่อย ถ้ามองว่ามีความสุขมันก็มีความสุข เพราะว่าได้กินบรรยากาศฟินๆที่หลายๆคนอยากจะมาสัมผัสชีวิตแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้เปิดทางให้กับพ่อบ้านที่เขาไปทำงานทั้งคืนกลับมาเห็นแบบนี้เขาก็ชื่นใจแล้วจ้ะ และที่สำคัญคือได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ เราก็มีความสุขเนาะ ถ้าเราคิดพลังบวก เราคิดบวก เราก็จะได้รับพลังบวก แค่นี้จะมีความสุขแล้วค่ะ ร่างกายเราก็ปรับสภาพได้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าอะไรที่มันเกินกำลังเราไม่ทำอยู่แล้วค่ะ ร่างกายเราจะปรับสภาพได้โดยอัตโนมัตินะคะ ยิ่งอยู่นานแล้วคือชินค่ะ เป็น เป็นโอกาสเป็นเวลาที่เราต้องการด้วยซ้ำไปจ้ะ จะได้มีคลิปมาฝากพี่น้องกันนะคะ ขออนุญาตเข้าบ้านไปดูแลคุณแลมโบ้ก่อนค่ะ อยู่เป็นเพื่อนกันสักนิดนึงค่ะ ถ้าหนาวก็อาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นไปซุกผ้าห่ม <laughs> สักนิดนึงค่ะ เพื่อวอร์มร่างกายให้อบอุ่นนะคะ ตอนนี้แกคงจะต้มกาแฟไว้ให้แล้วก็ก่อไฟขมิ้นหรือว่าก่อไฟเตาผิงให้ค่ะ โอ้โห แสงสวยมากเลยจ้ะพี่น้องไม่อยากปิดคลิปเลยค่ะ แต่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า